สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับขวัญข้าวค่ะ โปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ขวัญก็มีรถนะคะ Ford Ranger ค่ะ กระบะ สี่ ประตูยกสูงนะคะ รุ่น XLT เกียร์ธรรมดานะคะ มาให้ชมกันนะคะ ตัวนี้นะคะเรามีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ค่ะ ราคารถไม่แพงเลยนะคะ เกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนเกียร์ออโต้ราคารถ จะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัว XLT ของเรานะคะ เป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี นะคะ แรงม้าสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้นะคะยังไม่พอค่ะ เรามาพร้อมกับระบบช่วยลดความเสี่ยงการพลิกคว่ำนะคะ และระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้ค่ะ เรามีเบาะหนังเพิ่มขึ้นมาให้นะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ยังไม่พอนะคะ ตัว XLT ของเราจะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ ซึ่งปลอดภัยมากจริงๆค่ะ ก่อนนะคะที่เราจะไปดูกันนะคะว่ารถ XLT คันนี้ค่ะ ขวัญแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขวัญด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าขวัญแต่งอะไรเพิ่มบ้างค่ะ มาเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ คันนี้ค่ะ แต่งเอาใจสายออฟโรดสายแคมปิ้งเลยนะคะ จะใส่เป็นกันชนหน้าเหล็กนะคะของ Hammer ค่ะ มาพร้อมกับ ไฟมัสแตงตัวนี้เลยนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับ ไฟหน้าของเราโดยการใส่ครอบไฟหน้า ให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านหน้าตรงกลางนี้เลยค่ะ ใส่เป็นกระจังหน้าของ Raptor นะคะ มาพร้อมกับตัวอักษรค่ะ Ford ตัวใหญ่นี่เลยค่ะ F O R D ค่ะ ตัวใหญ่ ด้านหน้านี่เลยนะคะ สวยงามจริงๆ ใช่ไหมคะ ยังไม่พอค่ะ ฝากระโปรงของเรา ขวัญก็จะใส่เป็น สกู๊ปหน้านะคะ ทรงฟิตนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปหน้าใหญ่นะคะ เป็นไงบ้างคะ สายออฟโรดถูกใจแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่พอค่ะ ขวัญใส่เป็นแรงกันกระแทกค่ะ ใต้ท้องรถให้ค่ะ สีแดงสดใสเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหน้าแล้วใช่ไหมคะ ไปดูด้านข้างกันต่อเลยดีกว่านะคะ ด้านข้างของเรานะคะ จะเป็นตัวซุ้มล้อนะคะ หก นิ้วค่ะ แบบมีหมุดนะคะ สีดำด้านค่ะ ถัดลงมาค่ะ จะเป็น ล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบหก ค่ะ มาพร้อมกับยางออฟโรดค่ะของ Maxxis เลยนะคะ ตัวนี้ดอกยางสวยงามค่ะ แล้วก็เกาะถนนดีเยี่ยมเลยค่ะ มาดูกันต่อเลยค่ะ ด้านข้างตัวครอบแก้มตัวนี้ค่ะ จากเดิมเป็นสีโครเมียมค่ะ ขวัญใส่ให้เป็นสีดำด้านนะคะ ถัดมาตรง ประตูตรงนี้นะคะ ขวัญจะใส่เป็นกาบข้างประตูนะคะ สีดำด้านเช่นกันนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ตัวรถของเรานะคะ ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ถัดขึ้นมาค่ะ ป้องกันไม่ให้ รถนะคะ เราเป็นรอยขณะเปิดรถนะคะ ขวัญจะใส่เป็นเบ้ามือเปิดให้นะคะ ตรงนี้เป็นสีดำด้านค่ะ ถัดขึ้นมาค่ะ ด้านบนเป็นกันสาดข้างนะคะ มาพร้อมกับราวหลังคาด้านบนนะคะ เป็นสีดำด้านเลยนะคะ ถัดมาอีกนะคะ ตัวนี้จะเป็นโรบาเหล็กนะคะของ Outlander ค่ะ พิเศษกว่านั้นค่ะ มาพร้อมกับตะแกรงใส่ของด้านบนนะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ แล้วก็บรรทุกของสำหรับที่เราจะไปแคมปิ้งกัน ส่วนด้านท้ายนะคะ ขวัญจะใส่เป็นข้อไฟท้ายนะคะ สีดำด้านให้นะคะ ถัดมาค่ะ ฝากระบะท้ายของเรานะคะ ขวัญก็ใส่เป็นข้อมือเปิดพร้อมกับปลายดาบให้ด้วยนะคะ ถัดลงมาค่ะ ส่วนของกันชนนะคะ ตัวนี้ขวัญก็ใส่เป็นกันชนเหล็กให้ค่ะ ของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับห่วงสีแดงสวยๆไว้ลากจูงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเราไปดู รอบๆตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นส่วนของสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ตัวนี้ค่ะ ขวัญก็ใส่ให้เป็นสติกเกอร์ของ Raptor นะคะ สติกเกอร์ตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูภายนอกกันแล้วนะคะ เราไปดูภายในกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ตัวนี้นะคะ ห้องโดยสารของเรานะคะ ก็จะกว้างขวางนะคะ นั่งสะดวกสบายมากค่ะ ห้องโดยสารของเรานะคะ ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังค่ะ เดินด้ายสีดำสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ มาพร้อมกับ หน้าจอ แปด นิ้วนะคะ สั่งงานด้วยเสียงนะคะ สามารถดูหนังฟังเพลงได้ค่ะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ค่ะ ที่สำคัญค่ะ อย่างที่ขวัญบอกไปนะคะ รถ XLT ของเรานะคะ มีระบบ ช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ ในขณะที่เราเกิดอุบัติเหตุนะคะ รถ XLT ของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ขับได้สะดวกสบายค่ะ เพราะพวงมาลัยของเราเบามากจริงๆนะคะ ส่วนกุญแจนะคะ กุญแจนะคะตัว XLT จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ สามารถ เปิดปิดประตูค่ะ ได้ที่รีโมทเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ไปดูรอบๆตัวรถมาแล้ว ถูกใจสายออฟโรดสายแคมปิ้งบ้างหรือเปล่าคะ ขวัญเชื่อว่าตอนนี้ค่ะ สายออฟโรดสายแคมปิ้งของเราคงอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานแล้วใช่ไหมคะ ขวัญยินดีให้คำปรึกษานะคะ สามารถโทรติดต่อผ่านขวัญได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า หก นะคะ หรือคลิกลิงก์ค่ะใต้วิดีโอได้เลยนะคะ ขวัญยินดีให้คำปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือโปรโมชั่นดีๆค่ะ เพราะตอนนี้นะคะตัว XLT ของเราค่ะ ขวัญมีโปรโมชั่นให้เลือกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้เงินออกรถหลักหมื่นค่ะ ชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ขวัญขอไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ